มาแล้วครับ10 ล้อพื้นเรียบเทรลเลอร์ของเรา ไม่ได้ครับ
นะครับคันแรกนะครับอู่ช่างปุ้มนะครับ
ของเราไม่ได้แรงของเราเน้นใช้งาน <laughs> ของเรา
เคไล่บายชอเตริญเทอร์โบครับ
เน้นใช้งานครับเจ้าการกล้วย
คันที่สองครับ สอกันภัยโชคพิชิต หมีแม่ประนอมบายนุยดีเซลโอ๊ต
นะ
ตุ้มมะขาม
มาดูเขาเบิร์น
คันที่สามนะครับพรสุภาม่อนไนเทคอู่สวนมะพร้าวครับ
เขาเปิดห น้ายาง มาดูเขาเปิดหน้ายางกันชอเจริญ
หมายเลข05ครับคันที่สี่ครับช่างโอ๊ตอู่นุยดีเซลบายหนุ่มทิพย์
คันนี้ชอเจริญเทอร์โบ
นะครับ เมื่อกี้มีพี่มาถามนะครับ10 ล้อดำ open common rail แข่งตอนไหนต่อจากรุ่นนี้ครับ ต่อจากรุ่นนี้ครับ
<laughs> โอ้ย
10 ล้อดำ common rail open ครับ
รู้
เตรียมรถได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นครับมาดูคันนี้ก่อนครับ
ป๊าดไปทำร้านไหนเนี่ย
ย้ำนะครับจะเป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ
รถเกี่ยวตกเทรลเลอร์พอดีแหละรุ่นเนี้ย
หมายเลข01ครับ อู่ช่างปุ้ม เคไล่นะครับบายชอเจริญเทอร์โบครับใน track A ครับ
ถอยหน่อยครับ
อ๋อ
พร้อมแล้วลุยเลยครับ
มาดูได้กี่วิ
ถอยหน่อยถอยหน่อยเหยียบ center ครับ
402 เมตร
โอเคครับเข้าไฟครับ พร้อมแล้วไปครับ
ดีครับ201 เมตรครับ
อ๋อนี่201 เมตร
19.501 ครับ
อันนี้เขาวิ่ง201 เมตรนะครับ 19.5 ป๊าดคันนี้เมื่อวานน้ำมันเครื
02 track A ครับ
หมายเลข02 ครั่บ
องกระจาย
สอกันภัยโชคพิชิตหมีแม่ประนอมบายนุยดีเซลโอ๊ตปุ้มประขามครับ การ qualify run แรกครับใน track A ครับ รถที่แข่งจบแล้วนะครับอยากจะไปจอดโชว์ที่ลานจอดนะครับสามารถนำไปจอดได้นะครับหาพื้นที่ว่างเข้าได้เลยครับ
พร้อมแล้วเข้าไฟเลยครับ
อ๋อมีแต่คันแรงๆแท้
มาครับ
ไปลงเดียวได้เลยครับไปลงเดียวได้เลยนะครับ โอเคครับ
พร้อมแล้วไปครับ
ทีมงานจัดรถไว้นะครับพร้อมแล้วลุยครับ
อ๋อ
ดีครับ ดีครับ201 เมตรครับ 11.15 ครับเวลาสวยแน่นอนครับคันนี้ครับ 17.235 ครับ โอ้โหมาแล้ว 17.235 ครับ
พอแล้วเข้ามาแล้วครับ
แรงนะครับทำเป็นเล่นไปฮะ รุ่นต่อไปครับหมายเลขรุ่น 12 นะครับ10 ล้อดำของเร็วโอเพ่นครับ เตรียมรถเลยนะครับ ต่อจากรุ่นนี้ครับ
โอ้10 ล้อดำโอเพ่น โคตรสนุก
05 แท็ก A ครับ
หมายเลข 05 ครับช่างโอ๊ตหนุ่ยดีเซลบายลุงทิพย์ครับ รถสวยทุกคันครับวันนี้ครับ
พอแล้วเข้าไฟครับ
เขาไฟดวงเดียวทีมงานจับไว้นะครับ
พอครับ
โอเคครับ
พอแล้วไปครับ
ไปแล้วครับ ดีครับ ดีครับ ต่อเวลา 19.500 ครับ กันนะครับ
มารับชม10 ล้อฮีโน่
มานะครับ รู้สึกว่าจะแบกด้วยนะครับ
โอ้ดูค่าท้ายอย่างโหด
ในแดกบีครับหมายเลข04ครับคุณพรสุภา
โอ
มอนไอเทค้ อู้สวนมะพร้าวครับ
เอาเรื่องครับ
04 แท็ก B ครับ กรรมการยังไม่พร้อมครับแป๊บนึงครับ
Qualify run แรกคันสุดท้ายครับ ปัดครับ ดีครับ 201 เมตรครับเวลา 11.10 ครับ เวลาสวยแน่นอนครับรันนี้
โอ้โห
7.474 ครับ
สุดยอด ฮีโน่
รถเข้ามาเลยครับ หรือว่าจะพักรถก็ไม่ว่ากันครับให้เวลา5 นาทีครับ มาแล้วครับ รันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วนะครับ รันสุดท้ายกับการ qualify ในรันที่2เปียพอสกูเล่นอีกแล้ว ดีพอสดีจะได้ไม่ง่วงครับ แสบตาดี <laughs> หมายเลขอะไรเอ่ย ปุ๊ก หมายเลขอะไรครับ
01 แท็กบีครับ
หมายเลข01ครับอู่ช่างปุ้มเคไรบายชอเจริญเทอร์โบ รันแรกทำเวลาไว้ 19.501
มีแต่ S700 เลย
กำลังเข้าไฟเลยครับ
โหดๆทั้งนั้นจิก้าไม่มีเนาะ
เข้าไฟเลยครับ
พี่เกียรติมานี่พี่เกียรติ ทางนี้วิวดี ทางนี้วิวดี <laughs> มาดูสิว่ารถที่อะไรมานั่งนี่ มารถมานั่งนี่มานั่งนี่ มา <laughs>
ไฟดวงเดียวครับ ปล่อยครับไฟดวงเดียวครับ
โอ้ยมันเซ็นเซอร์มันขึ้นวิ่งไม่ได้
ถอยหน่อยครับ ถอยหน่อย
เซ็นเซอร์มันขึ้นมันวิ่งไม่ได้หรอก อยากจะไปขอสติกเกอร์มาติดอยู่เนี่ย ให้เขาเขียนเวลาให้ เอาสัก50อะเวลา มาพี่มา มาพี่มานั่งฝาท้ายเลยพี่
พร้อมแล้ว
มา
ดวงเดียวครับ
ดวงเดียวได้นะครับหรือจะสองดวงก็ไม่ว่ากันครับ
ชัด
ไปแล้วครับ ดีครับ201 เมตรครับ 12.26
ครับ
เวลาเข้าเส้นครับ 19.779 ครับโอ้โหท้ายพายุครับ แต่ว่ารันแรก35ครับ โอ้โหเวลาดีด้วยครับรันแรก
พอครับ
รันนี้จะดีกว่าเดิมไหม ดีครับ 201 เมตรครับ 10.86
201 เมตร
เอาเว้ย16 ไปปลายไหม 16.897 ครับมาแล้วครับเวลาดีกว่าเดิมครับ
พร้อมแล้วเข้ามาเลยครับ
เวลามาเป็นระดับหนึ่งนะครับสำหรับหมายเลข 02ครับ
เมื่อคื นน้ำมันเครื่องสาดไปรอบนึงแล้ว
คันต่อไปครับ
คันแดงนี่แหละ
หมายเลข
สาดจากตรงนี้ไปจนสุดแท็กอ่ะ
05ครับช่างโอ๊ตหนุ่ยดีเซลบายดุงทิพย์ใช่ไหมครับ
สายอะไรแตกไม่รู้ เกือบหลับกลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้คันแดง
รุ่นต่อไปครับ10ล้อดำโอเพ่นครับของมาเร็วครับ10ล้อดำโอเพ่นของมาเร็วครับเอารถมารอที่ parc fermé เลยครับ ต่อจากรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เหลือแค่2คันเท่านั้นกับทีมงานช่างโอ๊ตหนุ่ยดีเซลบายนุ่มทิพย์ run แรกทำไว้ 19.500
มาอีกแล้วมาให้ดมอีกแล้ว มาให้ดมตลอดเลยเนี่ย
พร้อมเข้าไปเลยครับปล่อยคู่เลยครับ
พอเข้าไฟครับ
ตอนนี้กลายเป็นปอด
ปล่อยคู่ครับ
แตงปอดแตง
แท็กเอครับหมายเลข04ตอน
02ครับ
ฮะ
02ครับ เอ04ครับ04
04ครับไปแล้วครับแท็กบีครับ ยังไม่ได้กดไฟเลยครับ เดี๋ยวมาวิ่งใหม่ครับแท็กบีครับเดี๋ยวมาวิ่งใหม่ครับ
โอเคครับแท็กเอพร้อมเข้าไปครับ
แท็กเอเลยครับ แท็กเอไปก่อนเลยครับ
10 ล้อคันนี้แบกเทเลอร์
โอ้ดีครับเวลาดีครับ16.9ครับโอ้
โอ้
ยทีมงานเฮครับ
ขนาดแบกเทเลอร์นะเนี่ย แต่น้ำหนักพอๆกันแหละ
16.983 กับทีมงานพรสุภาพรไอเทคอูสวนมะพร้าวครับ
เทเลอร์มันก็หนักเหมือนกัน
16.983